nàng chọp pa nằm cho pa nục chào nục chào và đẹp đẽo đẹp đẽo đẹp đẽo เดี๋แล้วอยากมาเด้อแคบแล้วมนเนีย่ย<อ>า่อ่ามาบบพ่าทน,นะปลานี่ไดิกินแซ่บ ่กมันบรรยากาศมันเราขากอะไรเลยดูว่ามือนีมากินบรรยากาศมาเลยอ๋อขาดอะไรเลยปลาพรปลาพรมาหนีมือนีมาต้านโควิดมาหนีกินปลาตากแดดมาหนีเพราะว่าซั้นนี้อุณหภูมิช่้นนี้ถือว่าโควิดนี่ตายแล้วก่อยู่แล้วเออโควิดมันจะค้นและอี่ตายตากแดดทุกสายค้นเลยสบลอดเดี๋ยวนี่นะ <c oughs> บอกลแล้วแล้ว